ไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพหรือมือสมัครเล่น
แขวนแขวนคอได้นะครับ
ใช่ครับก็ได้ไหมครับ สวยงาม บางเบา ถ่ายหน้าชัดหลังอะไร ถ่ายคนสวย ถ่ายแฟนงาม
สวัสดีครับผมซันครับ วันนี้จะมารีวิวเลนส์ Canon นะครับ ห้าสิบ เอส
เอส ที เอ็ม ครับ เป็นเลนส์มือสองอีกแล้วนะครับ แต่เป็นตัว เอส ที เอ็ม นะครับ ได้มาทั้งฝาหน้าและฝาหลังครบ แต่ไม่แต่ไม่มีกล่องนะครับ นี่ครับ ห้าสิบ เอส ที เอ็ม นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ด้านหลัง ตัวบางมากเลยครับ อันนี้ติดสติกเกอร์กันรอยเอาไว้นะครับ กันมันลอกกันมันเป็นรอยครับ ห้าสิบ เอส ที เอ็ม ขนาดหน้าเลนส์ สี่สิบเก้า มิลลิเมตร ครับ นี่ครับ ไม่ใหญ่นะครับ ถือว่ากำลังดี ตัวเล็กและตัวบางมากเลยครับ บางเล็ก สวยนะครับ สภาพดี
บางเล็กบางครับ
<coughs> ให้ภาพที่คมชัดนะครับ ตัวนี้
คมเหมือนอาจารย์คมกิฟเลยครับ
ใช่ครับ อีกแล้วครับ อาจารย์คมกิฟ ตัวนี้เป็นระบบ เป็นระบบตัวใหม่คือตัวล่าสุดเลยครับของ Canon เอส ที เอ็ม โฟกัสเงียบและเร็ว ต่างจากตัวแรกครับ ตัวแรกที่เป็นตัว ทู ก็โฟกัสจะค่อนข้างมีเสียง แต่ก็ให้คุณภาพภาพที่ค่อนข้างดีเช่นกัน F ที่ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ก็เป็น F หนึ่งจุดแปด เหมือนกันครับ แต่เวลาโฟกัส
หน้าชัด หน้าชัดหลังละลาย
หน้าชัดหลังละลาย ใช่
หน้าชัดหลังละลายด้วยนะครับ
ใช่ครับ หน้าชัดหลังละลาย หรือหน้าชัดหลังเบลอ แต่ตัวนี้โฟกัสเงียบและเร็ว เร็วแล้วก็เงียบ เนี่ยครับ วันนี้ผมก็จะมาลองใส่กับ body Canon หกร้อย ดี เหมือนเดิมครับ หกร้อย ดี นี่ครับ เป็นไงครับ เล็ก บาง กระทัดรัด
กระทัดรัดมากเลยนะครับ
ใช่ เหมาะมือเล็กนะครับ ถ่ายง่ายครับตัวนี้ เอส ที เอ็ม นะครับ โฟกัสเงียบและเร็ว บางด้วยครับ ดูขนาด ถ่าย สวยงามครับ ตัวนี้ผมก็ได้มือสองมานะครับ ในราคา สองพัน กว่าบาท แต่ถ้ามีแบบมีกล่องมีอะไรครบ ก็อยู่ที่ สองพัน ปลายๆเลยครับ แต่ตัวนี้ได้มาประมาณ สองพันห้าร้อย ถือว่าค่อนข้างดี แต่กล่องอะไรไม่มีเลยนะครับ ได้มาแค่ตัวเลนส์มีฝาหน้าฝาหลัง แต่ก็ถือว่าสวยครับ สภาพดี
สภาพดีมากเลยครับ
นี่ครับ ผมเปิดที่ F ต่ำสุดเลยครับ F หนึ่งจุดแปด เป็นไงครับ โฟกัสเร็วมาก หาไม่เจอ เห็นไหมครับ ค่อนข้างเร็ว เร็วมากเลยครับ เร็วและเงียบ แต่ผมมีรูปที่ถ่าย สำหรับเลนส์ตัวนี้ ผมไปลองถ่ายมาแล้ว ก็เช่นเคยครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ในท้ายคลิปอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆดู กับเลนส์ Canon ห้าสิบ STM เป็นเลนส์ fix นะครับ ไม่สามารถซูมได้นะครับ สวยนะครับ นี่ F ต่ำสุดเลยครับ F หนึ่งจุดแปด สั้นๆว่าไงบ้างเลนส์ตัวนี้สวยไหม
สวยครับ
ถ่ายภาพคมไหม
คมเหมือนอาจารย์คมกิฟเลยครับคมมากเลยครับอาจารย์คมกิฟก็ไหวอยู่นะครับ
คมอาจารย์ คมมาก อืม เดี๋ยวให้สั้นๆดูรูป ว่ามันคมขนาดไหนครับ เป็นไงคมไหม ฮะ
โอ้คมเลย
ครับ เดี๋ยวผมลงรูปไปให้ท้ายคลิป ก็ถือว่า
หน้าชัดหลังละลาย
เป็นเลนส์ที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ
ยืด
ราคาจะแพงกว่าตัว ทู นะครับ ตัว ทู จะถูกกว่า แต่ถามว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด เหมือนกัน ถ่ายคนถ่ายสาวๆสวยมากครับ ใครๆก็ชอบแบบนี้เลนส์นี้ครับ เพราะว่าถ่ายแล้วหน้าชัดหลังละลาย ภาพออกมาสวย
ฟิลเตอร์ดีเนาะ
เนี่ย
อันนี้ครับ
สวย
พ่อ
<coughs> สั้นๆเคยใช้ไหมเลนส์ตัวนี้
ครับเคยครับ
ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเพื่อนๆลอง ดูรูปที่ผมลงมาท้ายคลิป แล้วก็ คิดว่าทุกคนต้องมีครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามืออาชีพ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
จะใครให้พวกเราด้วย
แล้วเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ เป็นรีวิวเลนส์มือสอง หรือมือหนึ่ง คอยติดตามครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
시그시바로 장가넌두와 바유 메누 열고 와고도 시그시바다 안다고 와고 장가넌두와 바유 메누 열고 와고도 시그시바다 안다고 와고 장가넌.